ฤๅษีตราผู้กลายเป็นดาว การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ เชิงเขาหิมาลัย มีฤๅษีตนหนึ่งนามว่าตารา ท่านเป็นผู้มีศีลมีธรรมบำเพ็ญตบะอย่างเคร่งครัด จนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทั้งสามโลก เหล่าเทวดาและมนุษย์ต่างเคารพศรัทธาในตัวท่าน ฤๅษีตรามักจะนั่งสมาธิใต้ต้นไทรใหญ่ แผ่เมตตาจิตไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ท่านใช้ชีวิตอย่างสมถะเรียบง่าย ไม่ยึดติดในโลกีวิสัยใดๆ ทั้งสิ้น ท่านมีเพียงบาตรหนึ่งใบ และจีวรเก่าๆเพียงไม่กี่ผืน วันหนึ่งขณะที่ฤๅษีตรากำลังนั่งสมาธิอยู่ เกิดมีพายุใหญ่พัดกระหน่ำ ต้นไทรใหญ่โค่นล้มลงมาทว่าด้วยอำนาจแห่งตบะของฤๅษีตรา ต้นไทรกลับหยุดอยู่ตรงหน้าท่านเพียงนิดเดียว ไม่ได้สร้างความเสียหายใดๆเลย ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างพากันตกตะลึงในอิทธิฤทธิ์ของฤๅษีตารา พวกเขาเชื่อว่าท่านเป็นผู้มีบุญญาธิการ และเข้ามาขอพรจากท่านอย่างไม่ขาดสาย ฤๅษีตราได้แต่ให้พรและสอนธรรมแก่พวกเขา เมื่อชื่อเสียงของฤๅษีตาราดังกระชอนไปถึงหูของพระอินทร์ พระองค์จึงได้เสด็จลงมาเพื่อพิสูจน์บาของท่าน พระอินทร์แปลงกายเป็นยาจกผู้ยากไร้เข้ามาความช่วยเหลือจากฤๅษีตารา ฤๅษีตารามองเห็นถึงความทุกข์ยากของญาติ จึงได้แบ่งปันอาหารและที่พักให้แก่เขา ยาจกผู้นั้นรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของฤๅษีตาราเป็นอย่างมาก เขาจึงได้เผยร่างจริงของตนให้ฤๅษีตาราได้เห็น พระอินทร์กล่าวชมเชยฤๅษีตาราว่าเป็นผู้มีจิตใจเมตตากรุณา สมควรที่จะได้รับการยกย่อง พระองค์จึงประทานพรให้แก่ฤๅษีตาราว่า เมื่อสิ้นอายุขัยแล้ว ท่านจะได้ไปสถิตอยู่บนฟากฟ้า กลายเป็นดวงดาวส่องแสงนำทางให้แก่มวลมนุษย์ ฤๅษีตารารับพรจากพระอินทร์ด้วยความนอบน้อม และยังคงบำเพ็ญบาต่อไป เมื่อฤๅษีตราสิ้นอายุขัย ร่างของท่านก็ค่อยๆเลือนหายไป กลายเป็นแสงสว่างจ้าพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า กลายเป็นดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับอยู่บนฟากฟ้า ดวงดาวดวงนั้นคือดาวตรา ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในหมู่ผู้คนทั่วไป ผู้คนต่างเชื่อว่าดาวตราเป็นดาวนำโชค และเป็นสัญลักษณ์แห่งความดีงาม ผู้ใดที่มองเห็นดาวตาราผู้นั้นจะได้รับพรจากฤๅษีตารา